บุรีรัมย์เกือบไม่รอดนาทีบาปปราบโคขาวเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย สวัสดีคลิปสวัสดีครับ 99cut บอลไทยวันนี้พามาดูบุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชาโคขาวอย่างลำพูนวอริเออร์ในศึกรีโว่คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับบุรีรัมย์ในชุดสีกรมท่าเคลียร์ก่อน ทีมเยือนมาในชุดสีขาวครับมาดูครับว่า ใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ครับ จะหนีทาบินัสให้มาตรงกลางแล้วเล่นชิงกันสวยเลยเอาละครับทศพรเปิดยัดมาโอ้โหมันย้อนครับ โอ้แล้วยังได้อยู่อลิซิสโกเติมมาแล้วซ้ายลองยิงตรงนี้ไม่ตรงกรอบโอกาสยิงครั้งแรกของทีมเยือนครับ ประทอนครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เปิดมาจุดเดิมเลยแล้วคราวนี้ได้โมงแล้วโอ้โหมาดูมันต้องอยู่สุดท้ายไม่ได้ครับโอ้โห ยังครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์ด้วยมีผู้เล่นลำพูนนอนอยู่บอลมาถึงตรงนี้ลองยิงก็ติดบล็อกอีกครับเอาแล้วครับลำพูน
ส่วนจังหวะนี้เนี่ยคลุกคลิกกันอยู่สุดท้ายนี่ยังไม่เข้าครับ อยู่กันเป็นแผงเลยครับ ตรงพื้นที่สุดท้าย เกือบ
โล่งเลยครับธนกิจทาบินัสวิ่งทำทางไปให้แล้วจ่ายมาทาบินัสเปิดเจ้า <laughs> แม่นนท์ตรงนี้เนี่ยนึกว่าจะถึงบอลแต่ว่าไปหดมือนะครับกลายเป็นว่าดูยากก็เข้าไม่ทัน
ยังดีที่โอกาสเสียสูงเลยครับ คือ ได้โอกาสยิงไม่ตรงกรอบแล้วนะครับ วิถีนี้ แต่สิ่งที่เกือบจะทำให้แฟนลำพูนเสียวคือนนท์ม่วงงามเนี่ยพยายามจะเข้ามาปัดแต่เหมือนมาได้เป็นลักษณะ
ให้สัญญาณกับเพื่อนหูในกรอบหกหลาเพียบเลยแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ บอลมันโค้งออกหลังไว้ก่อนครับ
จังหวะเปิดขึ้นมาในกรอบตรงนี้นี่ ยื้อยุดกันเต็มที่เลยครับแต่สุดท้ายบอลมันโค้งออกไปครับไม่ได้
ให้โอกาสดูมูย่าแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ชิ้นนานเท่าไหร่ทาบินัสเปิดลูกนี้บอลมันโรยโอ้โหแต่ว่านนเอาชัวร์ครับวิถีเนี่ยเสียบใต้คานแน่ๆครับ
ดูจังหวะเปิดของทาบินาซึ่งจริงๆเจ้าตัวก็น่าจะจงใจนะครับในการที่จะยิงเหลี่ยมนั้นพอดีครับเหมือนกับจะให้ย้อยๆแล้วมุดเข้า นนท์ม่วงงามก็เอาชัวร์ก่อนเลยครับปัดออกหลังไป
ธีรทร เปิดเข้ามาแถวแถวจุดเดิมเขาจะยังนมหมกเชียร์ได้แล้วเอาแล้วแถว2ธนกิจด้วยขวาตรงนี้โอ้โหเอี้ยวตัวฮาร์วอลเล่แต่ว่ากดไม่ลงนะครับ
โอกาสบอลลอยแล้วสุดท้ายมันไม่มุดครับ เหินข้ามคานออกไปครับโอกาสของธนกฤษ ไปหวดเต็มวอลเล่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้น
ย้อนไปปี 2015 นู่นเลยครับแต่มาดูตรงนี้ก่อนของทาบินัสล็อกแล้วเข้าขวาเลือกยิงครับโอ้โห ไม่ยอมจ่ายเพื่อนมีรออยู่2 ถึง 3 คนครับแต่เลือกยิงเอง
น่าเสียดายครับจังหวะนี้ของทาบินาสุดท้ายเนี่ยตรงกลางมีนะครับแต่เลือกยิงเองครับระยะนี้แต่โดนม่วงงามปิดมุมไปหมดแล้วแหละครับ แต่สุดท้าย เสียดายเลยครับ
ดูมูย่าพามาแล้วฝากต่อมาถึงธนกฤษทาบินาสวิ่งอ้อมหลังแล้วให้เจฟสันทาบินาสหักย้อนคืนซ้ายตรงนี้ชนเสาครับโอ้โห ลูกยิงของสุชัยแล้วซ้ายอีกทีหนึ่งของธีรทรก็ข้ามคานโอ้โห
เอาชัย เกือบที่จะทำให้ทีมขึ้นนำ 1-0 จังหวะนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้าแบบชัดเจนเลยซึ่งทาบินาสก็ทำได้ดีนะครับจ่ายมาตรงจุดนัดพบให้กับสุภชัย เกือบจะได้สำเร็จโทษไปก่อนเลยครับ เสาช่วยชีวิตทางลำพูนวอริ
ดูแล้วครึ่งหลังไม่น่าอยู่ครับลอสนาดูมูย่า ให้มาตรงนี้ของตาอัวลองปั่นโอ้โห บอลมันไม่มุดครับลูกยิงของตาอัวข้ามคาน
โอ้ถือว่าล่าครับ จริงๆถ้าในระดับไทยลีก2ก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวเคยเล่นนี่ระยะแบบนี้นี่ตาอัวชอบเลยครับ ยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับนิดเดียวครับตาอัว
นำคุณผู้ชมกลับมาที่ช้างอารีนาอีกครั้งหนึ่งนะครับชมเกมครึ่งหลังครับฟุตบอลรีโว่คัพรอบ8ทีมสุดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับลำพูนวอริเออร์นะครับหลังจากที่ครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่ 0-0 ตักโด่งโด่งเข้ากรอบเขตโทษโมงต่อมาซิโซโก้โมงได้แถว2เข้าสิทธิ์ยิงโอ้โหติดพวกเดียวกันเองอย่าได้อยู่บิโซลี่ยิงอีกทีนึงก็ติดซิโซโก้ครับ ศาสลักเอาบอลลง ไม่พ้นอันตรายครับศาสลักเข้าขวาแล้วตวัดเปิดหักกลับมาบิโซลี่โอ้โห สุดยอดครับ 1-0 ครับ กิวเยแม่บิโซลี่ครับตีลังกาฟาดแบบนี้ 1-0 ไม่เหลือครับบุรีรัมย์ออกนำ
บุรีรัมย์ได้สำเร็จแล้วครับดูจังหวะเปิดของศศลักษณ์เปิดมาแล้วเจอจังหวะฟาดแบบนี้นะครับ
โอ้โห
เซปักตะกร้อบวกเทคบอล
มาถึงเข้าสิทธิ์เล่นกับบิโซลี่ 1-2 กันให้สุภชัยคืนโกรันเข้าสิทธิ์ออกมาทางขวาศาสลักเลือกหย่อแล้วโมงตรงนี้โอ้โหมือเดียวครับนนท์โอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะมา หยอดเข้าศีรษะเลยครับบอลตกพื้นก่อนด้วยแล้วนนท์ ใช้ว่าพุ่งสุดตัวแล้วควักออกมาเลยครับบอลกำลังจะ ผ่าน ทศพรมาถึงอนันต์แล้วครับอนันต์ได้พลิกอนันต์ลองยิงยัดมาแล้วก็ 1-1 ครับโอ้โห ไม่มีคมอย่างผู้ช่วยแล้วเป็นอัครพงศ์อีกแล้วครับตีเสมอ 1-1 นาที 88
โอ้ปิดเกมไม่เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เหมือนกับสุดท้ายเปิดมานี่ไม่ล้ำหน้าเลยครับ
ครับ คือบรรดาผู้เล่นบุรีรัมย์ที่ชูมือนะ
ครับ
ก็น่าจะรู้ตัว ว่าเขาก็อยู่ต่ำที่สุดแล้วครับ
จริงๆก็ ครับ
ไม่ล้ำแน่นอน
แล้วแทรกเข้ามายังไงไม่รู้อะครับรู้แต่ว่าเป็นประตูไปแล้วครับ 1-1
พงศกรฝากมาบิโซลี่เข้าขวาลองยิง แม่บอลตกพื้นแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
ครั้งได้โอกาส ยิงจากหน้ากรอบบอลตกพื้นครับแต่มันตกหลังจากที่โค้งเยอะไปนิดนึงไปแล้วครับ5 นาทีครับทดเวลาการแข่งขัน
เยืองคูตัดเข้ากลางแล้วออกขวามาสัสลักไม่ทันนะโอ้โห จ่ายซะแรงเลยครับ แล้วผู้ตัดสินครับคุณวรินทร์สัตดีครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ1-1ครับใน90 นาที มาติดตามครับในช่วงการต่อเวลาพิเศษครับฟุตบอลรีโว่คัพรอบ8ทีมสุดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับลำพูนวอริเออร์นะครับ90 นาทีจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 ครับบุรีรัมย์กิมินยอกให้โอ้โหแล้วข้ามหลอกไปสวยมากๆสุภชัยหยอดไปเสาไกลได้ยิงโดยดิออนคูโอ้โห กดไม่ลงครับบอลข้ามคาน
สมควรแล้วครับลูกนี้ของดิออนคูสุภชัยครับ ได้โอกาสหลุดมาแล้วเปิดนี่อาลีซิโซโก้นี่พลาดนะครับกะระยะ กระโดดโมงแล้วกลายเป็นสกัดไม่สำเร็จครับไปถึงดิออนคูตรงนี้ ซิโซโก้นี่หันไปดูแบบเขินๆนะครับ
กลับมาที่ช้างอารีนากันต่อนะครับ ฟุตบอลรีโว่คัพรอบ8ทีมสุดท้ายครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับลำพูนวอริเออร์เซฟประตูนี่ถือว่าทำได้ดีเลยเอาละครับให้มาบิโซลี่ยิงตามน้ำโอ้โหติดเซฟของนนท์ครับแล้วจังหวะสุดท้ายไปโดนบิโซลี่
จังหวะนี้เนี่ยอันนี้ให้มาไม่ล้ำหน้านะบิโซลี่แซงแต่ยิงมาโอ้โหจะเหลี่ยมสุด
แทงยัดมาคีมินยอกต่อมาสุภาชัยเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหตรงตัวของนนท์ครับยังทางสุภาชัยมองแล้วเปิดหยอดตรงนี้อ้าวยังมาถึงชิติพัฒน์ตวัดขึ้นคิมมินยอกเข้าขวายิงโอ้โหติดบอลอาลีซิสโกนอนอยู่แท้ๆครับยังลุ้นอยู่แถว2ตรงนี้ของดิออนคูโอ้โห นาที119ครับยิงสุดสวยเลยครับดิออนคูให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ2-1
แล้วก็เป็นนาทีสำ
นี่ครับแต่งเข้าขวาแล้วกดเต็มข้อเลยโอ้ยิงเสียบมุมครับ เอาบอลลงได้สวยแล้วโยกหนี โอ้ยิงจะไปไหมครับสัสลักไปด้วยแล้วเปิดห่างมาบิโซลี่แต่งเข้าสายตวัดยิงเซฟได้ครับนนท์โอ้โหมือเดียวครับ
นี่ยืนยาวจริงๆได้นนท์ม่วงงามเลย
และสุดท้ายครับผู้ตัดสินคุณวรินทร์สัจดีเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเล่นถึง120 นาทีในการเอาชนะลำพูนวอลเลอร์
ก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักบอลไทยเชียร์บอลไทย เพราะบอลไทยอยู่ในสายเลือด